สวัสดีครับวันนี้เรามากลับรถหรือยูเทิร์นกันนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ การกลับรถก็คือให้ตัวเราเนี่ยเลยปูนเห็นไหมครับเลยปูนตรงนี้ ตัวคนขับเลยปูนนิดนึงนะครับ หลังจากนั้นมองฝั่งที่เราจะไปก่อนนะก็คือมองไปข้างหน้าก่อนนะครับ ว่ามีรถไหมคือซ้ายก่อนนะนะครับ มองซ้ายก่อนว่ามีรถไหมนะนะครับ ดูว่าปลอดภัยก่อนนะครับ เราค่อยไปนะ ทีนี้พอปลอดภัยไม่ต้องหันไปมองอีกนะอมองไปฝั่งขวานะครับ หมุนพวงมาลัยหนึ่งรอบก่อนนะครับ เพื่อที่จะเข้าเลนกลับรถนะ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ให้คืนพวงมาลัยตรง หลังจากนั้นเราต้องมองกระจกก่อนนะครับว่า ฝั่งขวานี่มีรถไหมก่อนที่จะเข้าร่วมทางหลักนะ ถ้าดูแล้วว่าปลอดภัยก่อนเราค่อยไปนะนะครับ ป้ายนี่คือป้ายให้ทางนะ ให้ทางรถในทางหลักไปก่อนนะ เพราะฉะนั้นการที่เรามองว่าปลอดภัยก่อนเราค่อยไป ถ้ารถในทางหลักมีไม่ควรไปนะครับอ่าปลอดภัยเราก็เพิ่มความเร็วได้เลยนะครับ แบบนี้นะ อันนี้คือวิธีในการกลับรถที่ทำให้รถปลอดภัยนะครับ อ่าใครที่ยังไม่เคยทำก็ไปลองกลับดูนะ ใครหัดใหม่ก็ลองไปฝึกดูนะครับ แบบนี้เราจะปลอดภัยนะครับนี่คือการกลับรถที่ถูกต้องในขณะที่เป็นพื้นที่กลับรถมีพื้นที่กลับรถนะ นะครับโอเคฝากไปด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่เคยทำนะ